สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะพา เอฟ ซี ไปดูงานที่ศาลปู่ตานะครับ ทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อ่าความคืบหน้านะครับ ทำได้เยอะหรือยังนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะปั่น จักรยานพา เอฟ ซี ไปดูกันนะครับ มาม มาม <laughs> นี่ครับเจ้ามอม อืม อืมอืมอืม ไหน ไหนเปล่า ไหนเปล่าฮะ มูแต่คันนะเนี่ย ต้องพาไปรักษาเนี่ย คันอย่างเดียวเลย ไปครับทุกคน ปั่นจักรยานพา เอฟ ซี ไปรับชมนะครับ มามาเร็ว มามา มาเร็ว มา เจ้ามอมมอมเร็ว มอมเร็ว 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 เร็วมา มอมเร็ว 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 เออเออ ไป มอมเร็ว มอมเร็ว ครับพาจะมามาวิ่งมากลางกายนะครับ มอมเร็ว ตอนนี้ป่าข้างบ้านก็เริ่มแบบเขาจะทำไร่แล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ อ่าแล้วเราก็มาถึงนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็ถือว่าเมื่อวานก็ทำได้เยอะนะครับ หืมไงมอมไปไหนฮะ มอมไปไหน ฮะมอมไปไหน ดูอะไร นั่นไหน อ้าวอ้าว มอมดูอะไรเนี่ย หืม คุยอย่างเดียวคุยอย่างเดียวละมอม หืม อ้าว อืมอ่ะทุกคนครับ นี่ก็คือจุดเมื่อวานนะครับที่ผมได้ อ่า มาทำความสะอาดเนาะ นะครับ เมื่อวานเอากล้วยไว้ให้พวกกระจ้อนนะนะมันเหมือนมาเอาแค่ลูกเดียวนะ นี่ครับ กล้วยอีกลูกหนึ่งรู้สึกว่ามันยังไม่มีตัวไหนเอานะนะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมจะเอากล้วยลูกนี้นะครับ เอาไปไว้อีกจุดหนึ่ง นะครับอีกจุดหนึ่ง นะครับก็ไว้ประมาณตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะถางนะทุกคนนะนะครับ คือผมก็ทำถึงแค่ตรงนี้นะทุกคนนะเนี่ย นะครับถึงแค่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าผมถ้าผมถางเปิดนะครับถางเปิดป่าเนี่ยมันจะโล่งมันจะเห็นกันหมดเลยนะครับทุกท่าน นะครับตอนนี้คือ ค่อยๆทำไปครับ ค่อยๆทำไป เนี่ยแต่โซนนี้คือเอี่ยมไปแล้วนะครับ ต้นนี้คือต้นตะเคอนะทุกคนนะ ตะเคอหรือภาษาอีสานเรียกบักค้อนะครับต้นบักค้อนะครับ ตะเคอหรือบักค้อต้นเดียวกัน มีลูกนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีช่วงช่วงฤดูไหนนะเดือนไหนนะครับ ผลไม้ป่ารสเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับเมื่อวานก็ได้ตัดไม้แห้งๆนะครับที่มันยืนต้นตายออกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาตัดใหม่นะครับ มาตัดใหม่เพื่อให้ต้นไม้ที่เหลืออยู่ มันได้โตเต็มที่นะฮะนี่ก็คือต้นตะคอนะครับ เหมือนกันต้นตะคอ นะครับ อันนี้เป็นที่นั่งเก่านะครับ ที่นั่งเก่าที่เคย เอ่อทำเมื่อหลายปีนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะค่อยๆนะครับ เอ่อ เอานี้ออกเนาะนะครับทุกท่านนะนะครับ ก็ผมได้แก้บนครั้งนี้ก็ นะครับ ก็จะทำให้ดีเนาะทุกท่านนะครับ นะครับปู่ตานะฮะ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายไอ้นี่นะ ถนน นะถนนลาดยางนะครับ ที่เขาทำมานะ นะครับ อันนี้เป็นจุดบริเวณด้านหน้านะครับทุกคนนะครับ ก็ตรงนี้เขา ขยายถนนนะเนาะนะครับ มันก็เลย ไอ้ตรงข้างหน้าที่ผมเทปูนไว้มันแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซ่อมตรงนี้นะ นะครับ ก็ ค่อยๆทำไปนะทุกคนเนาะนะครับ แต่ว่าจะเร่งเร่งเลยแหละ เพราะว่าเราก็มีงานที่บ้านอยู่ นะครับ ก็โซนนี้ก็คือเราจะทำให้สะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดายอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ดายเอาหญ้าออกนะครับเอาหญ้าออก จริงๆมันก็เป็นทางที่ เอ่อเข้าไปข้างในแหละนะครับ อ่า ที่ผมซ่อมแซมก็จะมีตรงนี้นะทุกคนนะนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่ปลวกมันกินนะนะครับ ก็คือเอาไม้มาตีใส่ใหม่เป็นที่วางของนะครับ ครับนี่ก็อัปเดตล่าสุดนะครับที่ ศาลปู่ตานะครับทุกท่าน นะครับ เอา มอมทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ มอม อืม ครับ ครับก็ได้เวลานะครับกลับไปที่บ้านแล้วนะทุกคนนะ นะครับเดี๋ยวจะได้ไปซื้อกับข้าวมาให้แม่นะครับแล้วก็ จะได้มาทำนะครับ นี่ครับก็พา เอฟ ซี มาดูบริเวณแล้วนะครับผมก็ทำได้เยอะแล้วนะครับ ไป เนี่ยตรงนี้ผมก็จะทำให้เกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าจุดบริเวณที่ใกล้ปู่ตาก็คือต้องให้สะอาดนะครับ ค่อยๆทำไป มอมเร็ว มอมเร็ว มา เอามาเร็ว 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 อืม ฮัลโหล ฮัลโหล อืม แล้วก็ปั่นถึงบ้าน นะครับ ปึ๊บ แหมเจ้าหม่อม อ่ะทุกคนครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ